หมุน หมุน โอ้โหโทษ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  ฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้นะฮะผมก็จะมาลองฝึกเจ้าลูเทอร์นะครับ ระหว่างตอนป้อนอาหารเล็กๆน้อยๆ พอดีผมได้มีโอกาสอ่านแล้วก็ดูคลิปของหลายๆท่านนะครับ เขาบอกว่าจริงๆเนี่ยเราสามารถเริ่มฝึกได้แล้วนะฮะตั้งแต่ตอนเล็กๆเนี่ยรับมาแบบนี้ก็ฝึกได้เลย ตอนแรกผมรับมาก็เป็นช่วงขนพายนะครับ แต่ว่าตอนนี้ขนเขาก็เริ่มค่อยๆเริ่มคุมแล้ว เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาฝึกเรียกเขานะฮะตอนให้อาหารเขาค่อยๆให้เขาเดินมาหา หรือว่าจะลองให้เขาหมุนดูนี่แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา หมุน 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 โอ้โหโทษโทษโทษ สิ่งที่ผมจะให้เขาทำนะครับ ก็คือการหมุนแล้วก็เรียกเขาให้มาหานะครับ จริงๆควรจะหมุนช้ากว่าผมนิดนึงนะครับ แล้วก็ช้อนไม่ห่างตัวเขามาก เนี่ยพอหมุนเขาหมุนได้แบบนี้เราก็ให้เขากินเลย นี่เขาจะได้จำได้ว่าถ้าเขาทำอะไรแบบนี้แล้วเขาก็จะได้กิน ต่อไปก็คือเรียกเขาให้มาหานะครับ เนี่ยพอเขาเดินมาเทียนิดเทียนิดเทียนิดแล้วก็ค่อยห่างไป แล้วก็ให้เขากินแบบนี้ นี่แค่นี้เองฮะ ยังไงก็ลองทำกันดูนะครับ ถือว่าเป็นการฝึกแล้วก็เล่นกับเขาไปในตัวระหว่างที่ป้อนอาหารเขา วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ฝากติดตามคลิปต่อๆไปของเจ้าลูเทอร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะคอยมาอัปเดตว่าเขามีพัฒนาการที่เป็นยังไงบ้าง
และที่สำคัญนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กด subscribe นะครับ ได้โปรดกด subscribe ให้ด้วยนะครับ และนอกจากนี้นะครับ ยังมีช่องทาง Facebook กับ IG นะครับ ไว้สำหรับท่านใดที่สนใจสั่งซื้อต้นไม้ชนิดต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไม้สวยงาม ไม้ด่าง หรือว่าไม้เศรษฐกิจนะครับ แล้วก็ท่านใดที่ต้องการผักสลัดออร์แกนิก 100%นะครับ ปลอดสารพิษ 100%ละแวกนนทบุรี ปากเกร็ด แจ้งวัฒนะ เมืองทองนะครับ สามารถสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ มีทั้งราคาส่งแล้วก็ราคาปลีก วันนี้ก็ต้องขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากติดตามคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ